ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆ ต่อไปนี้ ตี๋รีวิวมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ตี๋รีวิวจะมาเล่าเรื่อง เหรียญหลวงพ่อแหวน สุจิณฺโณ วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแหวน สุจิณฺโณ อายุครบ 7 รอบ รุ่นพิเศษ เหรียญหลวงพ่อแหวน สุจิณฺโณ วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่นี้ จัดสร้างเป็นเนื้อนวโลหะรมดำ เป็นเหรียญกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.9 เซนติเมตร น้ำหนัก 12.32 กรัม สร้างจำนวน 1,200 เหรียญ ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นภาพของหลวงพ่อแหวนหน้าตรง ครึ่งตัว ระดับอก หน้าเอียงไปทางซ้ายเล็กน้อย หลวงพ่อแหวน สุจิณฺโณ อายุครบ 7 รอบ รุ่นพิเศษ ส่วนทางด้านหลัง จะมียันต์อักขระขอม ที่ระลึกในงานหล่อรูปปั้นพระอาจารย์มั่น ภูริสุทธเถระ วัดเจดีย์หลวง เชียงใหม่ 11 เมษายน 17 ตอกโค้ด หลวงปู่แหวน สุจิณโณ เดิมชื่อว่า นายยาน เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2436 ณ บ้านนาโป่ง ตำบลนาโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดเลย เป็นบุตรของนายใส รามสิริ และนางแก้ว รามสิริ มีน้องสาวหนึ่งคน เมื่อครั้นเยาว์วัย ได้เคยรับปากกับมารดาว่า จะบวชให้พ่อแม่ และจะอยู่ในผ้าเหลืองชั่วชีวิต เมื่ออายุได้ 9 ปี ในปี พ.ศ. 2439 ได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดโพธิชัย และเปลี่ยนชื่อเป็นสามเณรแหวน นับแต่นั้นมา และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในปี พ.ศ. 2450 เมื่อปี พ.ศ. 2478 ได้เข้าพบท่านเจ้าคุณอุบาลี คุณูมาจารย์ ที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเปลี่ยนจากมหานิกายมาเป็นธรรมยุต และได้รับฉายาว่า สุจิณโณ จากนั้นได้จาริกไปศึกษาพระธรรมกรรมฐานกับพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ที่ดงมะไฟ บ้านค้อ จังหวัดอุบลราชธานี ในปี พ.ศ.
2489 ได้จำวัดที่วัดอรัญวิเวก บ้านหางดง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ในปี พ.ศ. 2505 อายุได้ 75 ปี ท่านได้ย้ายไปพำนักในกุฏิเล็กๆ ที่วัดดอยแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพระหนูสุจิตโตเป็นเจ้าอาวาส นับแต่หลวงปู่แหวนได้ขึ้นมาอยู่ที่ทางภาคเหนือ ท่านชอบอากาศและสภาพแวดล้อมของเมืองเหนือ จึงไม่ยอมไปจำพรรษาในภาคอื่น และท่านได้มรณภาพที่วัดดอยแม่ปั๋งแห่งนี้ เมื่อเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2528 สิริอายุได้ 98 ปี ตลอดชีวิตมิเคยแสวงหาทรัพย์สินใดๆ กุฏิที่ท่านพำนักก็ซอมซ่อ ท่านมุ่งแต่ช่วยสังคมและวัดอื่นๆ ตลอดมา ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าเกี่ยวกับเหรียญของหลวงปู่แหวน สุจิณฺโณ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ